ร่วมใจพัฒนาหลักประกันสุขภาพไทย
And I believe.
And I believe.
And I believe.
And I believe in universal
health coverage.
And I believe in universal health coverage. I also believe that if we all join together, we can save lives.
วันนี้หลักประกันสุขภาพไทยที่คนไทยทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน ได้รับการยอมรับและชื่นชมจากนานาชาติแล้วว่า ไทยเป็นหนึ่งในหกประเทศทั่วโลกที่ประสบความสำเร็จในการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า และเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จที่ดูแลประชาชนกว่า หนึ่งแสน ครัวเรือน ไม่ต้องล้มละลายเพราะความเจ็บป่วยจากโรคเรื้อรัง และโรคค่าใช้จ่ายสูง และคุ้มครองประชาชนกว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ให้ได้รับการบริการสาธารณสุข ทั้งการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสมรรถภาพ ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะการสร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค ผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่จำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบแปด แห่งทั่วประเทศ และกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน โครงการ เพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา รัฐบาลได้พัฒนาประสิทธิภาพของระบบหลักประกันสุขภาพ โดยมีหมอใกล้บ้านใกล้ใจ มียาดีใช้เพียงพอ ไม่ต้องรอรักษานาน จัดการโรคเรื้อรัง พร้อมทั้งพัฒนาสิทธิประโยชน์และคุณภาพบริการ ด้วยแนวคิด สามสิบ บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพเพื่อสุขภาพของคนไทยที่ดีขึ้น รวมถึงลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขให้มีมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ของการบริหารจัดการระบบสุขภาพของประเทศ
รัฐบาลต้องการให้คนไทย ได้รับการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
รัฐบาลสนับสนุนกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จัดบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขให้กับประชาชน โดยความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยบริการ ทั้งภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข องค์กรวิชาชีพ และเครือข่ายภาคีสุขภาพ ที่ร่วมมือ ร่วมใจ บริหารจัดการ ให้ประชาชนในทุกพื้นที่ เข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เพื่อให้คนไทยแข็งแรง เจ็บป่วยน้อยลง ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้ายังคงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง และเป็นที่ประจักษ์ในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้มาตรฐานสากล โปร่งใส และตรวจสอบได้ ตามเกณฑ์การประเมินผลงานทุนหมุนเวียนดีเด่นของกระทรวงการคลังมาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าระบบหลักประกันสุขภาพไทยจะประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับจากนานาชาติในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ยังคงมีความท้าทายใหม่ภายใต้การก้าวสู่ประชาคมอาเซียน และสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ที่เราต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำให้สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ เพื่อให้ทุกคนที่อยู่อาศัยบนแผ่นดินไทย ได้รับความคุ้มครองด้านสุขภาพอย่างถ้วนหน้าด้วยความมั่นใจ ทุกพลังแห่งความร่วมมือจะช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านสุขภาพให้แก่คนไทย และสร้างระบบหลักประกันสุขภาพไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน